อินด้วยเนาะ การ walk in เข้าไปฉีดเนาะแล้วก็มีดราม่าเรื่องของการรีวิวการฉีดวัคซีนซิโนแวคของคุณชมพู่อารยาด้วยนะ
Walk in ไปฉีดอ่ะ ค่ะ
ซึ่ง
ใช
ข่าว่นี้เนี่ยก็เป็นข่าวอันดับหนึ่งนะคะ เป็นข่าวอันดับหนึ่งข่าวเด่นประจำวันของทางคมชัดลึกด้วยนะ
อืม
เรื่องนี้เป็นยังไงคะคุณปริ้น
ก็คือคุณชมพู่เนี่ยคือเธอเนี่ยมาโพสต์ใน Instagram ส่วนตัวนะคะก็บอกว่าเนี่ยจะมารีวิวหลังจากที่ฉีดซิโนแวคไปคือเธอเนี่ยฉีดไปประมาณ1สัปดาห์และด้วยเหตุผลก็คือว่าอยากจะฉีดเพราะว่า1ไม่อยากจะ
อ่า ค่ะ
เป็นพาหะหรือว่าแพร่เชื้อไปสู่ครอบครัวเพราะว่าไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบวกกับเธอเนี่ยวางแผนกำลังจะมีน้องด้วย
อืม อ่า
ก็เลยไปฉีดวัคซีนดีกว่าแล้วก็ศึกษามาเยอะนะว่าจะเอาวัคซีนยี่ห้อไหนแต่คิดไปแล้ววัคซีนยี่ห้อไหนมันก็เหมือนกันแหละเพราะว่า
ค่ะ
ไม่มีวัคซีนตัวไหนเลยที่จะป้องกันไม่ให้ติดเชื้อ 100%
ใช่
แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยฉีดไปแล้วก็สามารถที่จะป้องกันอาการหนักเสียชีวิตได้
ค่ะ
แล้วเธอเองก็กลัวว่าเนี่ยโอ้มีลูกเล็กมีอะไรอย่างเงี้ยก็ไปฉีดดีกว่าแต่มันก็มีดราม่าเกิดขึ้นเยอะเลยนะคะบางคนก็ชื่นชมแต่บางคนก็ออกมาบอกว่าโอ๊ยรับเงินมาโฆษณาหรือเปล่าอันนี้ข้อหาแรงมาก
อืม ค่ะ ค่ะ ใช
แล้วบางส่วนก็มองว่าเออแล้วทำไมเราถึงจะไม่มีสิทธิ์เลือกวัคซีนล่ะอะไรแบบนี้คือเขาก็แบบมีทั้งกระแสบวกแล้วก็กระแสลบอะนะคะ
่ ค่ะ
อืม
อันนี้ก็เป็นข่าวเด่นอันดับหนึ่งนะคะ ส่วนอันดับอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เรื่องของขายขำหนักมาก
อืม
เรื่องราวนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวของ
พ่อค้าขาย
ลูกค้า
iPhone
ใช่ ก็คือมีลูกค้าเนี่ยแชทไปหาพ่อค้าอยากได้ iPhone เนี่ยนะคะ แต่ว่า
ค่ะ
ความพีคเกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชมเมื่อเจ้าตัวบอกว่าเป็นองค์หญิงแองเจลิน่า
อืม จากตะวันตก
ใช
ไม่แล้วคืออันนี้คือไม่ใช่ข่าวต่างประเทศนะคะในประเทศไทยนี่แหละแล้วมีการมาแชทถามราคาว่าอยากได้
่ ค่ะ
iPhone รุ่นนั้นรุ่นนี้แล้วก็บอกว่าส่งมาให้หน่อยตัวเองเนี่ยเป็นองค์หญิงชื่อว่าแองเจลีน่ากำลังจะหนีออกจากวัง
ค่ะ เออ
อยากจะเป็นสามัญชนธรรมดาใช้ชีวิตแบบอิสระงานนี้พ่อค้าขาย
ค่ะ
iPhone ถึงกับอึ้งไปไม่เป็น
ใช่
เออ
ก็เดี๋ยวไปติดตามอ่านได้เนาะทางเพจของเรานะคะคมชัดลึกทั่วไทย
ใช่ ค่ะ
ทีนี้อันดับสุดท้ายบ้างก็คือยอดผู้ติดเชื้อวันนี้
อืม
ที่คนสนใจแน่นอนนะคะโควิดเนี่ยอยู่ใกล้ชิดกับเราทุกคนจริงๆ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้
ใกล้ชิดนี่คือแบบเราจะกำลังจะติดแล้วเหรอคะ
ใช่ คือคำว่าใกล้ชิดเนี่ยในที่นี้คือเราไม่รู้เลยไง
อ๋อ
ว่าใครติดไม่ติดใช่เราออกไปจากบ้านเนี่ยเราไปเจอใครบ้าง
จะติดเมื่อไหร่อืมอืม ใช่ อ่าโอ
เอ๊ะเป็นหรือเปล่ากลุ่มเสี่ยงหรือเปล่า
้ เนี่ยเราก็มองหน้ากันอยู่เนี่ยว่าเห็นรู้หน้าไม่รู้ใจ
เอ๊ะ ใช่เราติดหรือยัง
<laughs> ต้องใส่แมสหนาๆเลย
ใช่ค่ะ